กฎหมายใหม่บอกว่ากรณีที่อาจจะมีการทุจริตเกิดขึ้น
อย่างเคสเงินดิจิตอลอย่างนี้ใช่ไหมคะส่งเรื่องไป
ครับเราไม่ได้บอกว่ามันมีการทุจริตนะแต่ถ้าขับเคลื่อนไปแล้วเนี่ยไม่มีวิธีการป้องกันหรือไม่มีเงื่อนไขหรือหลักเกณฑ์ที่มันชัดเจนเนี่ยมันอาจจะเกิดการทุจริตเกิดขึ้น
อ่า อืม อืม
เวลาที่ไปสภามีทางสสท่านถามผมว่าเอ๊ะปปชเนี่ยก้าวล่วงมากเกินไปไหมผมบอกมันเป็นแค่ข้อเสนอแนะหรือข้อแนะนำ
อ่าฮะอืม
ไม่ใช่ไปบอกว่าห้ามทำอย่างนู้นห้ามทำนี้แต่เขาถามว่าคุณไม่ให้ผมทำอย่างนั้นทำนี้แล้วจะให้ผมทำยังไง
ตรงไหนคือช่องโหว่หรือว่าจุดอ่อนที่สุดที่เราห่วงเรื่องการทุจริตในโครงการเงินดิจิทัลอะค่ะ
มันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ โดยไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อการกู้ยืมเงินไหมเพราะวันนี้ภาระหนี้ของประเทศมันสูงอาจจะต้องรับภาระ
อืม
การเป็นหนี้เป็นสินเพิ่มมากขึ้นไปเรียกรับเงินเขาเนี่ยโทษประหารชีวิตเลยนะครับถ้าภาษาจีนในนวนิยายเขาเรียกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
อืมอืม อืม อ่อนแอ คือด้วยสถานการณ์ตอนนี้มันยังหนักอยู่คนก็ไปมีความหวังกับปปชเนาะว่าจะเป็นแสงสว่างที่เอาละ
ครับ ครับ
เจอตรงไหนก็ทุจริตไปหมดปปชทำอะไรอยู่ตรงนี้เราอยากบอกอะไรกับประชาชนหรือว่าคนภายนอกบ้างคะว่า
ครับ ครับ
เข้าใจถึงความหวังตรงนี้ว่าอยากจะให้ปัญหานี้มันน้อยลงจริงๆค่ะ
ครับ ครับผม